กับสบายดีเด้อ กับสบายดีตอนค่ำเนาะพี่น้องเนาะ กับสบายดีมื้อนี้กะ กัปตันสิมา ดังไพ่หนึ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะไอ้น้องบูมมาอยู่มื้อนี้น้องบูมเพิ่นเมื่อสวรรค์เมื่อแต่เมื่อวานนี่แหละ เมื่อแต่คำว่านนี่ตอนนี้ค่ำแล้วเพิ่นยังบ่ลงมาเนาะน้าบ่าวบอย น้าบ่าวบอยกำลังออกไปหับสาวแพงป้าเมาแล้วก็น้องบูมเนาะไปหับเอาอยู่พุ่นแหละทางดำน้องเขียนพี่น้อง บ่มีไผอยู่กัปตันอยู่เฮือนคนเดียวมันค่ำแล้วกัปตันสิหนึ่งเขาถา น้าบ่าวน้าสาวถาน้องเนาะพี่น้อง กัปตันก็สิได้ก่อไผ่ก่อนแล้วก็สิหนึ่งเขาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ลงมือเองพี่น้องหนึ่งเขาลงมือเองมื้อนี้ ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยฮ้อนแห้ง อากาศโคตรฮ้อนเลย เร็วเร็ว โอ้โห ไป โอ้ไก่หลักออกมาตีกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ไก่หลักออกมาตีกัน ตรงเด้นี่ แลนไปจับเอาไก่เนาะ ตัวนี้เอาไปปั๊ม เอาไปปั๊มวาง วางวางเพศนี่เนาะพี่น้อง ปั๊มได้หาหน้าที่ฮักเขาบิน ปั๊มได้หาหน้าที่ฮักเขาบินตามสังเวียนเขาแลนออกเลย โอ้โหดขนาดตัวนี้ โหดพี่น้องซื้อมาถึกแต่โหดตัวนี้ ตีได้ประทับใจคือสิได้ไปตีเงินหมื่นน้ำเขาตัวนี้ เอาไก่ไปค้างไว้เลยพี่น้องเลย ปล่อยปล่อยให้เพิ่นย่างเลยออกเลยหลักมาเตะเลยออกมาเตะกัน ต่อไพ่ก่อน จังแม่นน้องบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่ดุบ่เก่งอิหยังก็ได้อยากน้องเป็นไผ่แม่เฮา หากเจ้าตกลง วงเพื่อเจ้าจัดให้เลย เฮาไอ้มีแต่ถ้าตอบจากเจ้า นะนางเอ๋ย อ้ายบ่รวยบ่มีรถหรู คบกับ โอ้อ้ายกินแต่เกลือ เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็ฮู้ว่าเจ้านั้นต้องมีน้ำตา มื้อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะเขาที่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ พี่น้อง นึ่งข้าวด้วย ถ่านเนาะพี่น้องเนาะถ่านเผามาจากไม้ ธรรมชาติเลยพี่น้องเอ้ย เฮาสิดังถ่าน อันนี้ กัปตัน ถ่านเนาะถ่านหลุดย่างต้มเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถือว่าโอเคแซ่บ นึ่งข้าวคือกันเนาะรสชาติของกินข้าวก็สิยังหอม กลมกลืนอยู่กับธรรมชาติ ถ้ามื้อใดไปนึ่งแก๊สเอาข้าวไปนึ่งกับแก๊สกลิ่นข้าวหายเลยบ่หอมบ่หอมข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวสิบ่หอมเลยแต่ถ้านึ่งกับถ่านนี่กลิ่นข้าวก็ยังสิหอมเป็นธรรมชาติคือเก่า เพราะว่าถ่านเฮานี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแซ่บพี่น้องเอ้ย อาหารก็นิ่ม พอแก๊สสิเฮ็ดให้ไฟแรงเกินแล้วก็ร้อนเกินสุกไวเกินกำหนด ถ่านนี่สิแบบเฮ็ดให้นิ่มๆไปเลย โอเคเนาะเว้าหลายไฟสิไหม้เบิดก่อนมันสิบ่ติดถ่าน <laughs> อืม เอา เอาใส่ไปเลย ปกติกัปตันบ่ได้มันดังไฟหนึ่งเท่าดอกพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้ามื้อแลงมีแต่น้องบูมเฮ็ด มื้อเช้ามื้อแลงน้องบูมเป็นคนหนึ่ง นี่ ติดแล้วติดแล้ว โอเค ใส่ถ่านลงไป หาไพ่ติดก่อนพี่น้องเอ้ย หาไพ่ติดก่อนกัปตันกะ สิได้ใส่ น้ำหม้อหนึ่ง น้ำหม้อหนึ่งก็ถือว่าพ่อแม่กัปตันสอนมาก็คือว่า สองข้อมือเนาะพี่น้อง หนึ่งเข่าเทื่อหนึ่งต้องใส่น้ำหม้อหนึ่งสองข้อมือพอดี พอดีบกไผ่บ่ไหม้หม้อพอดีข้าวสุก สองข้อมือพอดีใส่น้ำ เอามือจกเบิ่งได้สองข้อมือถือว่าโอเค ตักน้ำก่อนพี่น้อง โอเคพี่น้อง หม้อหนึ่งเฮา ใส่น้ำเป็นที่เรียบร้อย ได้สองข้อมือพอดี ค้างไว้ ไปเสิร์ฟข้าวใส่หวดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เสิร์ฟข้าวใส่หวดพี่น้องหวด เฮาสิบ่เทพี่น้อง เพราะว่าการที่เฮาเทมันเฮ็ดให้หมากหินมันลงไปอยู่นำข้าว กัปตันสิบ่เทกัปตันสิเสิร์ฟเอาแบบนี้ นี่ ปึ๊บลงไป เทออกเทน้ำออกพี่น้อง เออ เทน้ำออก อันนี้เฮาบ่เอาเบิดเฮาบ่เทลงเบิดเนาะพี่น้องปาไว้แล้วก็ ฉีดให้ไก่กิน เพื่อญาติมันมีหมักหินยังอยู่ในพื้นเนี่ย โอเค หลังจากเอาเอาเข่าเสร็จแล้วเฮาก็ ล้างน้ำมวกออกล้างด้วยน้ำสะอาดพี่น้อง จากลงไปเออ ล้างด้วยน้ำสะอาด เอาอีกสามโอ โอเคสองโอก็พอละ ยกขึ้นมาเลยนี่พี่น้อง แล้วก็ แล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สิเอาไปใส่หม้อหนึ่งบัดนี้ ข้างหม้อข้าวไปที่เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ข้าวเย็นนะพี่น้องข้าวเลือกกิน เฮาก็สิเอามาจก อุ่นใส่เนาะพี่น้อง การที่เอาอุ่นเฮาบ่ใส่เบิดเฮาใส่ทีละหน่อย เฮาเด็ดเด็ดเด็ดใส่เป็นเป็นก้อนพี่น้อง เออโอเคตีบนี้ไปแล้ว เอาไว้ช่วยใส่ตัวนี้ อันนี้ก็คือผาปิดของเฮานั่นเอง กึบลง โก้ย ก้อยผาปิดใหญ่ผาปิดผาปิดหน่อยอยู่ใช่ว่าบัด โอเค พิธีเรียบร้อยพี่น้อง เขา หนึ่งเขาบ่เป็นเรื่องยากพี่น้องเอ้ยหนึ่งเขา จิบจิบกัปตันเห็ดได้ <laughs> หนึ่งเขาเห็ดอยู่เห็ดกินป่นกบต้มปลาต้ม เขียด แล้วก็เห็ดต้ม ต้มหยังวะ ต้มตีนหมูต้มแซ่บ กัปตันเห็ดได้เห็ดเป็น อาหารที่กัปตันเห็ดได้เนาะเป็นแกงแกงกบแกงปลาเห็ดเป็นเบิด แต่กัปตันบ่ค่อยเห็ดเนาะกัปตันบ่ค่อยเห็ดกิน พอมีน้าสาวเห็ดแล้วก็ มีน้าสาวเห็ดพี่น้องกัปตันก็บ่ค่อยเห็ดปานใด ต้มเป็ดต้มไก่เห็ดเป็นเบิดแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ บัดมันขึ้นอายขึ้นอายแล้วก็กัปตันก็สิสิก กัปตันก็สิสิกสิกให้โตโตเทิงนี่มันลงลงไปอยู่หลุมเนาะแล้วเอาตัวหลุมขึ้นมา เอาตัวหลุมขึ้นมาเทิงพี่น้อง แล้วก็ปาไว้จักคราวแล้วก็เฮาสิปาเฮาก็สิเบิ่งให้มันสุกแล้วก็ เฮาก็สิเอาไปสวยใส่ผ้าโตก ถือว่า กัปตันก็อธิบายส่ำนี้เนาะ บัดนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง สบายดีสบายดี <laughs> มื้อนี้ หนึ่งเขาเอง <laughs>